ได้อยู่มันก็ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นไง
ใช่
หวานมัน
บายบาย
พอตัดแล้วมันจะโล่ง
อยู่บ้าน
ค่ะ
ต้นเดียวผมยังบ่ได้พอผ่านได้อยู่บ้านเป็นลูกปีที่สี่
แล้วก็เอากิ่งล่างมัน
เป็นบ่ล่ะได้ดอกแรก
สี่ปี
ครับสวัสดีครับมาโนชโค้ชทุเรียนครับ วันนี้
เสียดายมันก็ไม่ได้ผล
มาสวนพี่สุคูณนะครับพี่สนั่น
มาดูตอน
พร้อมคณะ มาจากอำเภอเสริงสางจังหวัด นครราชสีมานะครับ
เอามาดูที่เขาแต่งกิ่งเลยค่ะ
<laughs> พี่วิรัตนะครับ เราพามาดูการแต่งกิ่งกันนะครับ เนี่ยเนาะ
แต่งให้เป็นไง
คือเราต้องแต่งให้โปร่งนะครับ ให้โล่งก็คือเราต้องการแสงแดดรับ 100% เนาะทั้งเช้าทั้งบ่าย
อันนี้คือที่แต่งแล้วเนาะ
นะครับ ที่แต่งแล้วนะครับ เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาเชื้อรามันก็น้อยลงเพราะว่าเรามีแสงแดดฆ่าเชื้อราในตัว ยาชั้นดีคือแสงแดด นะครับ ครับก็ขั้นตอนแรกนะครับก็